พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
วันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยค่ะของงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ครั้งที่ 3
เย
เย
เป็นงาน้ที่เรารวบรวมเอาของกินของอร่อยจากหลากหลายมากเลย
้ อืม
มีหลายเมนูมากๆเลยนะคะ มาไว้ในงานนี้งานเดียวเลยค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมมากกว่า 100 ร้านค้านะครับ 500 กว่าเมนูมาทุกวันนะผมบอกเลย
อ๋อ โอ้
ก็ยังทานไม่หมดครับผม
จริงค่
เออ
แต่ถ้าใครดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ะ
ตามมาได้เลยครับที่เซ็นทรัลเวสเกตลานโปรโมชั่นชั้น1ครับ
นี
จะบอกว่าเมื่อกี้อะไปแอบดูมาแล้วแหละว่ามีอะไรบ้าง
่ ยังไง
อุ้ยของน่ากินมากพูดไปก็น้ำลายไหลอะ
มีอะไรบ้างไหนพูดให้ฟัง
ขาหมูน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะ
โอ้ ดี
ของหวานของคาวคือมีหมดอาหารอีสานอาหารเหนืออาหารกลาง
หวาย โอ้โห โอ้โห
อาหารใต
โอ้ยเดี๋ยว้คุณแพมพูดเยอะไปหมดแล้วคุณผู้ชมเขาคงไม่อยากเห็นหรอก
ก็ present ไงคะ ของมันเยอะจริงไง
ถ้ามันเยอะขนาดนี้เราต้องพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าแต่ละบูธเขาจัดเต็มขนาดไหนไม่รอช้าไปกันเล
มาค่ะ
ไปครับไปเดี๋ยวเราแยกคู่กัน
ย
ไป
เชิญจ้
ผมกับฝนไป
ค่ะ
า
ก่อน ไปจ้า
คุณผู้ชมตามมาได้เลยค่ะ
ให้อาวุโสลงก่อนเนาะ
เราจะมาที่ร้านแรกกันก่อนตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครัวรสหนึ่งครับฝนไปส่งฝนไปชิมเลยคนนี้เขาอยากเขาเล็งมาตั้งนานแล้วสวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหร้านเราขายอะไรครับ
เราขายปลาหมึกย่างนะคะ
ครับ
ขอชิมเลยได้ไหมคะ
โหปลาหมึกตัวใหญ่มากปลาหมึกย่างใช่ไหมครับของร้านเราเด็ดยังไงเอ่ย
ของเราต้องสดนะคะ ส่งใหม่ทุกวันนะคะ
ขอโทษนะครับมาจากไหนครับนี่
มาจากชลบุรีเป็นคนดีเมืองชล
ครับ โอ้โหได้ข่าวว่าเราเป็นน้องใหม่ด้วยใช่ไหมครับโอ้โหมาครั้งแรกเลยโอ้โห นี่จะบอกว่าน้ำจิ้มเขียวกับแดงอ่ะคืออะไรเอ่ย
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มปลาหมึกนะคะ
ครบความกลมกล่อมฝนเป็นไงบ้าง ยังฟิน
แซ่บแซ่บสมชื่อรายการเรามากๆอร่อยมาก
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มาอุดหนุนกันได้นะครับโอ้โหน่ากินมากปลาหมึกตัวใหญ่ๆมีกุ้งด้วยต่อไปนะซีฟู้ดแล้วไปเนื้อดีกว่านะครับผมกับเนื้อโคขุนโพยางคำสวัสดีครับผมโพยางคำ
สวัสดีค่ะอยากให้พี่บุ๊ชชิมพี่มีให้ชิมไหมคะ
ครับ อ๋อชิมครับผมเนื้อโคขุนย่างโพยาคามผมผลิตภัณฑ์เนื้อเสียบไม้ครับ
โอ้โหร้านเรามาจากไหนครับนี่
ร้านนี้
มาจากจังหวัดสกลนครครับผม
สกลนครนะครับผม
วันนี้สกลนครมาเองนะครับผม
แล้วมีเนื้ออะไรบ้างคะที่มาวันนี้
อ๋อวันนี้จะเอามาหมดทุกส่วนครับผมทั้งตัวยกมาทั้งตัวแล้วครับผมตัดมาเป็นทุกส่วน ริบอายสันนอกสันในโทมาฮอกก็มีครับผมชิ้นใหญ่เลย
ส่วนไหนขายดีสุดพี่
จะเป็นเนื้อสันกลางครับผมเนื้อโทมาฮอก
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
โลละ
พี่ครับ
1,500 บาท
แล้วราคาเริ่มต้นของเราเท่าไหร่พี่
เริ่มต้นตอนนี้มัน เราเอามาจัดงานวันนี้เริ่มต้นที่ชิ้นละ200 บาทครับผม
แล้วที่พี่บุชกินไปที่เป็นไม้ๆล่ะคะ
อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ครับผมไม้ละ15 บาท
ไม้ละ15 บาท
เริ่มต้นที่15 บาท
15 เท่านั้นต่อไม้อร่อยไหมคุณ
อร่อยมากเลยครับคือแบบเนื้อของสกลนครเนี่ยมันมีความหอมชุ่มฉ่ำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีหลายส่วนให้ทุกคนเนี่ยเลือกไปปรุงที่บ้านเนี่ยผมเล็งโทโมฮอคไว้แล้ว ribeye ก็ดีสันในก็ดีแล้วก็มีแบบสไลด์เป็นแพ็คไปชาบูปิ้งย่างได้เลยครับ
แน่
ไปกันต่อจ้ะไปกันต่อ
ไปเลยค่ะ
ไปกันต่อที่แพมกับป๊อปปี้ครับผม
ปลากุเลาเค็มตากใบโอ้โหอยากทานจริงๆแต่อยากรู้ว่าจุดเด่นก็คืออะไรครับ
จุดเด่นของปลากุเลาเค็มตากใบนะคะเนื้อเขาจะนุ่มซุยฟูค่ะและที่เป็นอีกเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งที่ต่างจากปลากุเลาเค็มที่อื่นก็คือกลิ่นเขาจะหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยกระบวนการตากอบนวด14 แดดมันเลยทำให้กลิ่นเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ที่หอมมากๆ
กระบวนการอะไรนะ
ตากอบนวดเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่
ราคาขายยังไงบ้างครับเนี่ย
ถ้าในงานนี้นะคะขายอยู่ที่กิโลละ 1,750 บาทค่ะและเรามีที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือสำหรับใครที่ไม่ชอบทอดปลาเค็มเองนะคะเรามีแบบทอดมาแล้วให้ด้วย
อุ้ยสบาย
และที่สำคัญสบายกว่านั้นอีก
ยังไง
ถ้าอยากจะทำสปาเกตตี้ปลากุเลาเค็มให้อร่อย เป็นผงแบบนี้เลยค่ะวันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับงานแจ๋วเลย
ยังไงครับ
ซื้อ2แถม1
2แถม1
ใช่ค่ะ
ปกติไม่มีนะโปรโมชั่นนี้เขาไม่แถมเลยแต่ต้องมาที่นี่
ใช่ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ
อยู่บูธเท่าไหร่ครับเนี่ย
บูธ11ค่ะ
บูธ11อยู่หน้าเวทีนี่เลย
ติดเวทีเรียกว่า ringside เลย
นี่ ringside ไม่รู้ว่าอยู่กับเวทีมวยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นสินค้า GI ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเรามาอุดหนุนแน่นอนนะครับมากันที่ร้านต่อไปหน่อยคุณแพม
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่คุ้งบางกระเจ้านะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ และก็ชมพู่เพชรบางยอรสหวานที่สุดในประเทศครับ
อุ้ย
จริงเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามะม่วงนี่หวานตัดขาเลยนะครับ
หวานตัดขาหวานธรรมชาติเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ของเขาถูกไหม
ครับผม
จุดเด่นของเขาคืออะไรครับนอกจากความหวานอย่างเดียว
หอมพื้นที่เราเป็นพื้นที่ระบบนิเวศ3น้ำก็คือน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม
ก็คือ3น้ำ
3น้ำ
ทำให้รสชาติมีความแตกต่างจากมะม่วงที่อื่น
เรามีความหวานแล้วก็โดดเด่นก็คือผลไม้เราจะมีรสกลิ่นหอม
กลิ่นหอมด้วยราคาขายยังไงครับเนี่ย
หอมจริง
มะม่วงเราขายกิโลละ150 บาทแต่โปรโมชั่นตอนนี้เราให้ละชุดละ100 บาท5ชุดครับ
100 บาท5ชุดไปเลย
ครับผม
นี่ช่วงโปรตอนนี้
พิเศษเป็นโปรโมชั่นเลย
แอบกระซิบบอกสั้นๆนะคุณแพมรสชาติเป็นยังไง
รสชาติอร่อยมากหอมแล้วก็หวานแบบธรรมชาติอย่างที่บอกเลยค่ะ
เราไม่ใช่เคมีครับไม่ใช่เคมี
ต้องบอกว่าบูธนี้อยู่หน้าเวทีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาอร่อยกันต่อครับแต่ตอนนี้นะฮะคุณแพมคุณบูชกับพี่ฝนเขาก็อร่อยอยู่
แพมอยู่นี่
คุณแพมผมบอกคุณแพมพี่บูชกับพี่ฝนเขาชิมอยู่อ่ะงั้นไปดูเลยครับ
ไปค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหอยนางรมหอยใหญ่มากสุราษฎร์ธานีแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นหอยนางรม GI ของสุราษฎร์ธานีครับ
โอ้โหสินค้า GI ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวฝนขอชิมก่อนนะครับผมเราขายยังไงครับผม
วันนี้เอามาเป็นไซส์3ตัว100ครับราคาสุราษฎร์เลยครับให้พี่น้องชาวเซ็นทรัลเวสเกตได้ทานนะครับ
โอ้โหอยากจะบอกว่าถูกมากเลยนะคุณผู้ชม3ตัว100มาที่กรุงเทพเซ็นทรัลเวสเกตก็ได้กินแบบนี้เลย
ครับผม
ราคาเดียวกับสุราษฎร์เลย
ครับราคาที่สุราษฎร์เลยครับ
โอ้โหแบบสดๆใหม่ๆเลยใช่ไหม
แล้วยังมีกุ้งด้วย
แล้วก็ยังมีกุ้งต้มคุณภาพส่งออกเลยครับจากสุราษฎร์ธานีปูแกะสุราษฎร์ธานีของอำเภอดอนสักครับ
กล่องใหญ่มากเท่าไหร่คะปูแกะ
ปูแกะ520 บาทครับ1กิโลครับ
1กิโล
ไซส์จัมโบ้ครับผม
520 บาท
แล้วจะบอกว่าหอยนางรมใครที่ชอบกินหอยนางรมห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะอร่อยหวานมาก
โอ้โห
ราคาก็ดีต่างหาก
ต้องสุราษฎร์จริงๆเนาะฝนเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปกันต่อครับฝน
นี่ร้านนี้ค่ะคุณ
นี่ร้านนี้สองแม่เงินล้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เอาอะไรมาขายบ้าง
วันนี้อะคะวันนี้ก็จะมี signature ทองม้วนมะพร้าวน้ำหอมหวานน้อย
ขออนุญาตนะครับเพราะผม
หวานน้อยอร่อยนาน
ชอบกิน ร้านนี้
หวานน้อยอร่อยหนักอันนี้คือตัวทองม้วน
ใช่
ทองม้วนขายยังไงคะพี่
ทองม้วนถุงละ100 บาทค่ะ
ถุงใหญ่ๆเลย
ถุงนี้100 บาท
แล้วมีอะไรอีกบ้างจ๊ะ
แล้วก็ถุงนี้คือ200 บาท
โอ้
ค่ะ200 บาทจะได้มากกว่า20 กรัม
และอันนี้ล่ะคะ
มีอยากชิมอันนี้ด้วยอะฝน
บิสกิตไส้สับปะรดแล้วก็แครกเกอร์ไส้สับปะรด
ขายยังไงจ๊ะอันนี้
ถุงละ100เหมือนกันค่ะกล่องละ200 บาท
ก็100กับ200นะคะรสชาติเป็นไงบ้างคุณ
สับปะรดใช่ค่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมากอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับผมทานเพลินกรอบๆแล้วก็หวานน้อยครับ
แต่ว่ายังมีของอร่อยรออยู่อีกค่ะไปหาป๊อปปี้กับแพมเลยค่ะ
กลับมากับของหวานไทยๆกันบ้างค่ะขนมหวานคุณนฤมลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าที่รัก
เจ๊อ้วนใช่ไหมคะนี่ถามเลยขายอะไรคะ
ครับ
ขายขนมถ้วยค่ะ
นี่ถือขนาดนี้แล้วก็ต้องชิม
ใบเตย
โอ้ยน่ากินมากป๊อปปี้ลองชิมดูสิอุ้ยดูแบบดูนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ
นุ่มนวลละมุนลิ้นกินกะทิก็หอมมากแล้วความเป็นใบเตยด้านล่างนี่คือมันนวลเข้าเป็นคำเดียวกันที่ดีสุดๆเลยขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละ60ค่ะ
กล่องละ60
กี่ชิ้น
บาท
6ชิ้นค่ะ
นอกจากขนมถ้วยแล้วมีอะไรอีก
มีคองแคงมีปลากิมมีเต้าส่วน
เมื่อกี้ได้กลิ่นทุเรียนด้วยของชอบป๊อปปี้เลยเมื่อกี้มีด้วยใช่ไหม
มีด้วยเหรอฮะขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละ100ค่ะ
กล่องละ100เท่านั้นแล้วทุเรียนแบบเป็นลูกเลยนะ
พี่ฝนกับคุณแพมอุดหนุนได้นะอยู่บูธไหนครับเนี่ย
หน้า
อยู่หน้าเวที
อยู่หน้าเวทีหาง่ายมากตามกลิ่นทุเรียนได้เลย
ได้เลยมาอุดหนุนนะมาอุดหนุนนะอร่อยจริงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะไปร้านต่อไปเลยดีกว่ามาทางนี้ค่ะคุณป๊อปปี้ค่ะ
ร้านนี้ครับยำโบราณสูตรคุณยาย
นี่
แต่คนขายค่ะคนขายคือสาวมากตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอพูดคุยสักหน่อยได้ไหมฮะขายอะไรครับเนี่ย
ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรคุณยายค่ะ
นี่สูตรคุณยาย
สูตรคุณยายเป็นยังไงอะ
สูตรคุณยายก็คือน้ำยำจะกลมกล่อมเลยค่ะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณที่ถูกต้องเลยค่ะ
ถูกต้อง
มีให้ชิมไหมครับนี่
นี่
คุณแพมเอ้ยพอแล้วคุณแพมอย่าชิมให้ผมชิมคุณถามไป
ยังไม่ได้ชิมเลย
คุณถามเข้าไปคุณถามเข้าไป
วันนี้แบบเหมือนหิวไม่ได้กินอาหารเช้าใช่ไหม
แน่นอนแหมรู้เยอะ
ถามต่อเลยนะคะ อันนี้ขายเท่าไหร่คะกล่อง
กล่องละ 80 บาทค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อ 2 กล่องเหลือ 150 บาทค่ะ จาก 160 บาท
จาก 160 บาทลดไปเลยอีก 10 บาท
ใช่ค่ะ
เฉพาะงานนี้เท่านั้นปกติก็คือจะไม่ได้ราคานี้นะคะใครอยากกินของแซ่บๆก็คือมาบูธนี้ได้บูธที่เท่าไหร่คะ
บูธที่ 3 ค่ะ
บูธที่ 3 คุณป๊อปปี้เป็นยังไงบ้าง
คำเดียวอร่อย
อร่อย
แซ่บถึงใจครับมาชิมให้ได้จริง
ก่อนตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาชิมกันต่อแน่นอนค่ะพักสักครู่ค่ะ
พลาซ่า
กลับมาอร่อยกันต่อเลยค่ะกับวรรัตน์ซาลาเปาเบตง
ว้าว
มาจากเบตงเลยจริงๆใช่ไหมคะพี่มีอะไรบ้างวันนี้
ร้านเราจะขายเป็นขนมจีบหมูแล้วก็ขนมจีบกุ้งนะครับแล้วก็มีซาลาเปาด้วยครับหมูสับหมูแดงงาดำไส้เค็มไส้เผือกไส้ผักครับ
ขายยังไงบ้างคะถ้าเกิดขนมจีบแบบนี้
ขนมจีบอันนี้จะเป็นกล่องเล็กครับ80 บาทได้4 ลูกครับ
กล่องใหญ่ละจ๊ะ
กล่องใหญ่จีบกุ้ง140 บาทครับจีบหมู120 บาทอร่อยมากครับ
อร่อยมากร้านนี้ผลกินแล้วอร่อยจริง
signature ของเราจะเป็นหมูแดงนะครับซาลาเปา
เพราะว่ามันมีซีอิ๊วเบตง
ใช่อร่อยมาก
จริงปะเนี่ย
ใช่อยู่ข้างในนี้แล้วอันนี้ขายลูกละเท่าไหร่คะ
ขายใบละ35 บาทเองครับ3 ลูกร้อย
ราคาดีมาก
3 ลูกร้อยมากันได้ที่วรรัตน์ซาลาเปาเบตง
พิเศษด้วยนะครับวันนี้ซื้อจีบ1กล่องใหญ่ฟรีซาลาเปาให้1ลูก
โปรโมชั่นลดมากคืออยากจะบอกเลยว่าขนมจีบเขาว่าหอมสามเกลอฝนโอ้โหมันแบบรสชาติกลมกล่อมสุดๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหคุณพี่ขายอะไรครับผม
ขายปลาสลิดครับติ่มปลาสลิดครับก่อนอื่นนะครับสวัสดีครับ baby
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ให้เขาสัมภาษณ์เดี๋ยวผมขอชิมได้ไหมคะ
ขอให้ผม
ได้เลยครับตัวนี้เป็น signature ของเราครับตัวนี้ถ้าเป็นปลาสลิดจะมีเราคนเดียวที่ทำครับผมว่าปลาหนึ่งตัวมาซอยซอยซอยมีเนื้อกับก้างปนกันเราเรียกว่าสลิดซอยกรอบครับ
สลิดซอยกรอบ
ใช่ตัวนี้
ครับผม
กระปุกละ195ครับโปรโมชั่น2กระปุกของ380 บาทครับ
โอ้โหแล้วมีแบบไหนอีกบ้างครับ
ก็จะมีตัวร้านเราเนี่ยที่เป็นพระเอกจริงๆจะเป็นสลิดแดดเดียวครับนี่เดี๋ยวผมโชว์ตัวนี้
แบบนี้ก็ไปทอดเองใช่ไหมครับ
ไซส์ใหญ่ครับปกติเนี่ยเราขายอยู่ในเพจ350นะครับในงานเราขาย300ราคาเดียวเลยนะครับ
แสดงว่ามาที่งานเนี่ยก็ได้ราคาพิเศษสิครับ
ใช่ครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
รสมากเลยครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างฝน
อร่อยไม่เค็มแล้วกรอบมากแต่ตอนนี้เขารออยู่แล้วค่ะ
ไปครับผมไปเจอกับป๊อปปี้กับแพมต่อครับ
Enjoy ครับ
นี่มาร้านแบบสายฝอบ้างนะคะกับ Enjoy Lasagna ค่ะ
นี่เขามารายการเราแล้วด้วย
ยังไงคะขายอะไรบ้างนอกจากลาซานญ่า ก็ลาซานญ่าอย่างเดียวถูกไหม
คุณถามแปลกนะเนี่ย
แต่ว่ามันมีหลายรสไงเธอ
อ๋อลาซานญ่ามีอะไรบ้าง
ปกติลาซานญ่ามันจะมีเนื้ออย่างเดียวแต่ที่นี่มีอะไรบ้างอะ
มีลาซานญ่าหมูค่ะมีผักโขมอบชีสนะคะแล้วก็มีลาซานญ่าเบคอนมีลาซานญ่าเนื้อค่ะ
เอาแบบนี้ขอชิมได้ไหม
มีอะไรให้ชิมมาเลย
ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถามหน่อยได้ไหมครับว่าราคาขายยังไงชิ้นละเท่าไหร่
ลาซานญ่าหมูกับผักโขมอบชีสนะคะอยู่ที่ชิ้นละ89 บาท
89 บาท
ลาซานญ่าเบคอนกับลาซานญ่าเนื้ออยู่ที่ชิ้นละ99 บาท
นี่
ราคาดีมาก
ซึ่งขายออกไปเยอะมากแล้วนะถูกไหม
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
มีโปรโมชั่นด้วยเหรอฮะไหนยังไงครับ
ถ้าลูกค้าซื้อ2ชิ้นลดราคาเหลือ160 บาทค่ะได้ทุกหน้าทุกราคาเลยจ้ะ
โอ้ตกชิ้นละ80 บาทเท่านั้นคละรสชาติได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่าทานมากเป็นไงคุณแพมเล่าให้ฟังหน่อยรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมากคือบอกเลยว่าใครไม่มาตรงนี้พลาดจริงๆเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นชีสแท้ด้วยอ่ะ
ลูกครึ่งอิตาลีเป็นไง
ดีมากให้แบบเต็มร้อยเลย
นี่ยังไงมาลองทานกันได้นะ
89 บาทหาไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่เนาะแล้วตัวไหนขายดีสุดครับ
จะเป็นตัวผักขมอบชีสแล้วก็ลาซานญ่าเนื้อค่ะ
อ๋อตัวเนื้อกับผักขมอบชีสยังไงอยากให้ลองมาทานมีโปรด้วยนะบูธที่ไหนครับ บูธใกล้เวทีถูกไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้เวที
เดินมาแป๊บเดียวเจอแน่นอนค่ะนี่เอากลับด้วย
เอ้ยอิจฉาว่ะขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาอุดหนุนนะมาอุดหนุนนะ
เดี๋ยวกินด้วยกันก็ได้แต่ว่าเราไปร้านต่อไปดีกว่า
ฉันไม่กลัวฉันหรอกนะร้านต่อไปนี่ของฉันเลยกะละแมแม่เกดสวัสดีครับ บอกเราหน่อยสิฮะขายอะไรครับเนี่ย
ขายกะละแมค่ะ
ก็ไม่แปลกนะชื่อกะละแมแม่เกดเนาะงั้นมีอะไรให้ผมชิมบ้าง
มีกะทิค่ะดั้งเดิม
เอาล่ะเดี๋ยวเอางั้นเอางี้มีรสชาติไหนบ้างครับที่ขายอยู่ตอนนี้
มีกะทิใบเตยชาไทยเผือกหอมทุเรียนนมสดนมชมพูโกโก้แล้วก็ชาเขียวค่ะมี10รสชาติค่ะพี่
มี10รสชาติเหรอโอเคบอกราคาเราหน่อยแค่นี้เลย
35 3ห่อร้อยค่ะ
35 3ห่อร้อยเดี๋ยวผมชิมนะแต่ตอนนี้นะครับพี่ฝนกับพี่บุ๊ชเขาจะชิมต่อแล้ว
ใช่
ไปดูเขาหน่อยไป
ไปค่ะ
เดี๋ยวพี่บุ๊ชถามค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่พรกมลทองม้วนสดครับผมสวัสดีครับนี่เราขายทองม้วนสดเป็นยังไงบ้างครับผม
ทองม้วนสดเหรอคะ
ครับ
อันนี้แป้งนุ่มนะคะแล้วก็มะพร้าวก็มาจากบ้านแพ้วอะค่ะ
แล้วมาที่งานนี้มีราคายังไงบ้างครับผม
อันนี้เราขายนะคะปกติเนี่ยกล่องละ40วันนี้มาโปรโมทนะคะราคาโปรโมชั่น3กล่องร้อยเลยค่ะ
โอ้โห3กล่องร้อยจัดเต็มไปเลยครับแล้วก็มีขนมอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มาอุดหนุนกันได้นะครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยอ่ะคือมันแบบ
มันดูนุ่มมะ
แล้วมะพร้าวให้เยอะมาก
ไส้คือฉ่ำครับผมสวัสดีครับ
พี่ขา
มาบาลิกา
พี่ขามีมะม่วงอะไรบ้าง
มีมะม่วงเบาครับ
มะม่วง
มะม่วงเบา
อันนี้คือมาจากใต้เลย
มาจากใต้เลยครับแล้วก็นี่จะเป็นมันเดือนเก้า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเบาดองเกลือครับมีเบาแช่อิ่มด้วยแล้วก็ตอนนี้จะมีพุทราแช่อิ่มครับ
ค่ะ
ลองมีตัวอย่างให้ลองชิมนะครับ
แต่ตอนนี้ผมมองไปที่น้ำจิ้มแล้วคือน่ากินมาก
ครับ อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานครับสูตรโบราณของที่ร้านเนี่ยจะกลมกล่อมออก3รสพอดี
อันนี้เอาคุณชิม
ผมชิมสักหน่อยผมชิมน้ำปลาหวานนะสูตร original นะครับผม
แล้วขายยังไงพี่ขา
ถ้าเป็นตัวน้ำจิ้มเนี่ยปกติน้ำจิ้มอย่างเดียวกระปุกเล็ก30 บาท
โอเคเดี๋ยวมาถามราคาพี่เขาที่งานดีกว่าแต่ตอนนี้ป๊อปปี้กับแพมรอแล้วไปเลยค่ะ
พิมพิลามีกรอบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยรู้ใจเอาให้ชิมก่อนเลยมีอะไรขายบ้างครับ
อันนี้นะคะเป็นหมี่กรอบค่ะเป็นรสมะม่วงหาวมะนาวโขกับใบเตยค่ะ
ขายยังไงคะเนี่ย
กล่องละ40 บาท3กล่อง100เท่านั้นค่ะ
3กล่อง100งั้นต้องเอา3กล่องเลยเนาะเพราะราคาคุ้มขนาดนี้ต้องมาแล้วกรอบจริงไหมคะ
กรอบมากคุณผู้ชม
support ผู้หญิงคนนี้ดีมากเลยนะคะ
อร่อยมากคุณผู้ชมเพราะว่าความหาวของเขาเนี่ยมันได้ความเปรี้ยวความหวานอมแบบรสชาติที่ดีมากๆกลมกล่อมขายยังไงนะครับบอกราคาอีกทีนึง
กล่องละ40 บาท3กล่อง100ค่ะ
มีโปรไหมฮะ
มีค่ะ4กล่องตอนนี้เหลือโปรโมชั่น130 บาท
นี่เอาไปอุดหนุนกันได้เยอะนะครับขอบคุณมากเลย
ไปหาพี่ฝนไปหาพี่ฝนกับพี่บุชดีกว่าว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วนะคะ
คือต้องบอกว่าเรานะเราแค่ชิมถูกป่ะอยากให้คุณผู้ชมนะที่ดูรายการตอนนี้คุณมาชิมด้วยตัวเองนะครับจะมีความสุขไปเยอะเลยเพราะว่าร้านของเราเนี่ย100 ร้านค้า500 เมนู
คือเยอะมากต้องมาเอง
ถูกต้องฮะแต่ตอนนี้สิครับแหมอุ้ยต้องใกล้มากมีความสุขฮะเอาอยู่นี่เหรอ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะที่เห็นในแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นดูรายการเราจบแล้วรีบมาเลยนะคะ
ครับผมตามมาได้ครับที่เซ็นทรัลเวสเกตลานโปรโมชั่นชั้น1ครับ
ค่ะเราจะบอกวันเสาร์จะเจอกับใครรู้ไหม
ไม่รู้
พิธีกรคนสวยคนนี้ค่ะแพมเองก็คือมากันได้เลยนะคะวันเสาร์นี้ห้ามพลาดเลยนักแสดงจากช่อง3มาอีกเพียบเลยค่ะ
ผมอยากมาเพื่อเจอคุณนี่แหละแต่ที่สำคัญกว่านั้นครับในงานนี้เรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับอยากให้คุณผู้ชมมาอุดหนุนด้วยตัวเองนะงานของเรานะมีแต่วันที่5ถึงวันที่11เลยนะครับ
ค่ะวันนี้เราเป็นไงคะเวลาเราหมดแล้วใช่ไหมคะ
จะหมดแล้ว
ถ้าหมดเวลาแล้วเราต้องลาคุณผู้ชมก่อนนะคะตามมาได้เลยค่ะเซ็นทรัลเวสเกตวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
พลาซ่า